ผจญภัยก่อนนอกจากแก๊งหมีแล้วนั้นมีผม
อาเม
และที่สำคัญก็คือมีลูกผมและลูกเขยลูกเขย
แก๊งหมี
อุ้ยอเมระวังนะ
เอาตกมาอาเมบอถึงเลยมาเดี๋ยวให้หนู
เติมน้ำไปนะ
เออ
น้ำสองไปได้
ไอ้บอสไอ้บอสเดี๋ยวเอาน้ำ
อ๋อตอนนี้
มันพัดเราไปทาง
บอสโยนสมองแล้วเหรอ
สมอตอนนี้มันปักอยู่ดึงแรงมากเพราะว่าน้ำพัดเราแรงมาก
ดึงช่วยบอสด่วนๆเลย
คือมานี่กะ
เฮ้ยดึงก่อนดึงก่อนไหวไหมลูก
ดึงสมอขึ้นมานะ
เออมานี่มานี่
เดี๋ยวเราลอยไป
กันใช่ไหม
อันนี้ ตัวไหนขี้วะเนี่ย
ไข่มังกร
เรารังเกียจขี้ลูกของพวกเราไหม
ไม่
ไม่จริงๆหรือเปล่า บอสรังเกียจไหม
รังเกียจ
โยนเอาพวก
เรามีอะไรโยนแล้วให้มันโดนมันตกไหม บอสโดนเตะนะ
ยวนยวนไงเราต้องให้เรายวน
ลุยปฏิบัติการไป
รอเนี่ย
เฮ้ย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 จับจับจับ